อีหญิงจะสะบาระหึ่มออกศึกครั้งแรกต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะใครชอบฟังเพศศึกษาแบบเบาสมองอย่าลืมไปกดติดตามหมอนะคะยังไม่เคยผ่านการสอดใส่ใดๆมาก่อนเลยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครั้งแรกเนี่ยมันเจ็บไหมหมอเคยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ยจะเจ็บหรือเปล่าเคยทำความรู้ไปคลิปหนึ่งนะลองไปหาดูใน playlist ได้ต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งกายใจและการยินยอมของทั้งสองฝ่ายหรือถ้ามีเพศสัมพันธ์ร่วมกันหลายคนทุกคนในวงนั้นก็จะต้องมีการยินยอมกันทั้งหมดนะน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุยังไม่เกินเกณฑ์ผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยอยากให้คิดให้รอบคอบก่อนที่จะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนะคะเพราะว่ามันส่งผลในหลายๆด้านแต่ว่าไม่ได้ห้ามนะเตรียมป้องกันโรคติดต่อเตรียมป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ไว้ด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะสำหรับหญิงที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็ต้องมีการเตรียมพร้อมเช่นกันเตรียมพร้อมทางด้านร่างกายทำความสะอาดจิมิมาอย่างดีแต่ไม่ต้องล้วงไปล้างข้างในนะคะทำความสะอาดแค่ด้านนอกให้สะอาดหอมก็พอแล้วเตรียมป้องกันโรคติดต่อป้องกันได้ด้วยถุงยางอนามัยนะคะเพราะฉะนั้นถุงยางเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าฝ่ายชายเขาจะพกมาหรือเปล่าเราเนี่ยต้องเตรียมพกไว้เลยค่ะส่วนใหญ่ของผู้ชายไทยก็จะใช้ถุงยางไซส์52นะคะอาจจะเตรียมมาเผื่อด้วยก็ได้49ก็คือเล็กกว่านี้หรือว่า54 56เตรียมมาเผื่อทุกไซส์เลยก็ได้ค่ะเราเป็นหญิงสู้ชีวิตค่ะเราต้องพร้อมทุกสถานการณ์
ส่วนใครบังเอิญเป็นเมนวันนั้นเนี่ยก็สามารถใส่ถ้วยอนามัยแบบดิสเพื่อป้องกันเลอะได้นะคะ
เตรียมพร้อมทางด้านจิตใจค่ะต้องเตรียมอะไรบ้างอาการเครียดวิตกกังวลปมเรื่องราวในอดีตต่างๆที่เราอาจจะเคยเจอมาแล้วทำให้เรามีความกังวลเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนั้นขอให้ทำใจให้สบายค่ะแต่ถ้าไปถึงหน้างานแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมจิตใจเรายังไม่ค่อยโอเคยังมีความวิตกกังวลอยู่ขอให้แจ้งคู่นอนของเรานะคะอย่าแบบปล่อยเลยตามเลยไปแล้วก็จะมารู้สึกแย่กับตัวเองในภายหลังเรื่องการยินยอมต่างๆอยากให้ protect ตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศไหนๆเนี่ยอยากให้ระมัดระวังข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการกระทำอนาจารการข่มขืนเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงถูกข่มขืนโดยผู้ชายฝ่ายเดียวนะคะผู้ชายก็สามารถถูกข่มขืนได้อยากให้มีการยินยอมมีการพูดคุยตกลงกันให้ชัดเจนนะถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรได้ก็จะยิ่งดีนะไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะแบบจะต้องร่างสัญญาอะไรขึ้นมาขนาดนั้นนะคะอาจจะเป็นลักษณะแชทคุยกันให้มีหลักฐานชัดเจนว่าทุกๆฝ่ายเนี่ยมีการยินยอมแล้วนะซึ่งระหว่างหน้างานเนี่ยถ้าเราไม่โอเคตรงไหนทำท่าไหนแล้วเราไม่ชอบทำอะไรแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยนั่นก็ถือเป็นข้อตกลงทางวาจาได้อีกเหมือนกันนะคะไม่ต้องฝืนทำต่อทั้งคู่นะอยากฝากให้ทุกๆคนรับทราบตรงข้อนี้ไว้นะอย่าใช้เพศสัมพันธ์เพื่อแลกกับความรักของใครอย่าเอาไปผูกโยงกันหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับคนนี้แล้วคนนี้เขาจะรักเรามากขึ้นอย่าให้เราไปยึดติดกับตรงนั้นค่ะให้คิดซะว่ามันเป็นกิจกรรมทางกายอย่างหนึ่งที่มันให้ความสุขกับทั้งสองฝ่ายได้อย่าเอาคุณค่าของตัวเราอะค่ะไปยึดโยงกับความบริสุทธิ์ของจิมินะคะ